สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series 7 นะครับ ตัวล่าสุดเลยเนาะ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องครับ ใสกริบนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ใหม่กริบเลยนะครับ ประกันนี่เหลือยาวเลยนะฮะ เหลือยาวมากๆนะฮะ โอเคเนาะ นี่ครับ มาดูตัวเครื่องดีกว่า คำว่าสวยเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ สวยมากครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ นะฮะ เช็ดให้ดูกันด้านหลัง นี่นะครับ ส่องแสงให้ดูเลยฮะ เงาแวบๆนะครับ สวยๆเลยนะฮะ โอเคนะครับ มาดูหน้าจอนะครับ อันนี้คันนี้เป็นขนาดหน้าจอ 45 เนาะ เป็นขนาดหน้าจอขนาดใหม่แล้วที่ใหญ่มากเลยนะครับ ใส่แล้วแบบดูแบบชัดเจนนะฮะ กดง่ายสไลด์ง่ายนะครับ ก็มาดู กันถึงที่ เสียงแล้วกันเนาะ เสียงครับ สะใจมากนะฮะ โอเคครับ แล้วก็มาดูถึง สุขภาพแบตเตอรี่กัน ว่า เท่าไหร่นะครับ 100% เต็มนะครับ เหมือนเครื่องใหม่นะครับ ไม่เหมือนเครื่องใหม่แต่มันก็คือเครื่องใหม่นี่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้แกะกล่องมาแค่นั้นเอง แล้วอุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้เนาะ เพราะว่ากล่องนี่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยมาสภาพนี้เนาะ ก็ครบเท่านี้แค่มีสายล็อก แล้วก็มีสายยาว แล้วก็มีตัว สายชาร์จของเขานะครับ แต่สายชาร์จแบบใหม่จะเป็นแบบนี้เนาะ จะยาวๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยเนี่ย ฮารูฮาหลามากๆนะครับ เนี่ยมันจะมีหลายอย่างครับ มีกระเป๋าตรงเป๋าตังแอปใหม่ๆของเขานะครับ เยอะแยะไปหมด อะไรก็ไม่รู้เพียบเพียบไปเลยหมดเลยครับ เนี่ยวัดออกซิเจนในเลือดได้หมดนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ เครื่องสวยมากๆ เป็นตัว GPS นะครับ ขนาด 45 มิลนะครับผม เครื่องสวยงามมากๆนะฮะ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดตัวนี้นะครับ สภาพนี่ใกล้เคียงกับมือหนึ่งเลยนะครับ เหมือนมือหนึ่งเลยนะฮะ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เลยเนาะโอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับ สั้นๆเนาะ ของพร้อมใช้งานสภาพสวยมาก โอเคนะครับ ยังไงไปเจอกันคลิปหน้าครับ ในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ